สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้บุปผาสิพาพี่น้องมาเบิ่งการเป่าทำความสะอาดรถเกี่ยวข้าวนะคะ ที่จะไปเกี่ยวข้าวสายพันธุ์อื่นนะคะ คือตอนนี้เฮาเกี่ยวก็ข้าวหอมสยามมาเนาะ ทีนี้เราก็จะไปลงข้าวน่าน 59 เบอร์ 18 เป็นข้าวเหนียวนะคะ นะคะ แล้วที่นี่เฮาสิเกี่ยว เฮาเป่าตัวใดแน่นะคะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ ก็คือสกรูตัวนี้นะคะ อาจจะเสียงดังแน่เด้อนะคะ สกรูตัวนี้เราก็จะเปิด เพราะว่าถังสกรูตัวนี้มันจะขึ้นมาถังปั่นนะคะ ถังข้าวเนาะ กับตัวนั้นนะคะ ตัวนั้น เราก็จะไขออกค่ะ ไขแล้วก็ทำการเป่า แล้วก็พื้นตรงนี้นะคะ ก็จะเป่าให้สะอาดไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่ตกค้างอยู่นี่ คือจะเป่าออกให้เบิดเลยนะคะ พี่น้องคะ คือจะเป่าออกให้หมดเลยนะคะ ก็จะไขออกนะคะ เห็นกันบ่นะคะ นี่คือจะไขออกไปเบิดเลยค่ะนี่ โตถัง ไม่ว่าจะเป็นโตถัง เป็น โอ้ ฝุ่นหลาย นี่ค่ะ ตัวหนึ่งที่เป็นสกรูอยู่ในนี่เนาะ ก็คือจะเป่าออกนะคะ เป่าออกหมดเลย โอ้ ฝุ่นเยอะ เราจะเป่าออก จะเป็นตัวหนึ่งนะคะ แต่ว่าให้เพิ่นเป่าออกนะคะ คือแกะออกเบิดค่ะ แกะออกเบิดเลย แล้วก็เป่านะคะ บ่ว่าจะเป็นตัวนี้นะคะ ท้องหรืออีหยังแต่ต่างๆนะคะ นี่ ทุกรายละเอียดค่ะ เราต้องแกะออก แกะออก แกะออกแล้วก็ไขออกนะคะ คือจังซี่ ถ้ามันตกค้างจังซี่ เราก็ต้องเป่านะคะ เป่าออกหมดเลยนะคะนี่ ใช้เวลาเป่าอยู่ประมาณ 2 ชั่วโมงพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง คือต้องออกหมดนะคะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะ <coughs> โอ้ย ฝุ่น <coughs> นะคะ คือตรงนี้ก็คือต้องแกะออก เป่าออกให้เบิดเลยนะคะ ทุกรายละเอียดเนาะ ที่มันจะมาค้างคาอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือต้องเอาออกให้เบิดเลยค่ะ เนาะค่ะ เพื่อว่ามันจะได้บ่ไปปน คือจังซี่ค่ะ ก็คือต้องเป่าออกให้หมดเลยนะคะ ค้างอยู่ไสเป่าหั้นเบิดเลยค่ะ เนาะ เพื่อว่ามันจะบ่ได้ไปปนเนี่ยนะคะ การปนเข้าไป เข้าปนกันนะคะนี่ ก็คือจะเป่าออกเบิดเลยค่ะ เห็นกันบ่คะ เห็นตัวไกลๆบ่เนี่ยค่ะ คือสองตัวนี้สำคัญค่ะ เพราะว่ามันจะปั่นขึ้นถังตัวนี้นะคะ ปั่นขึ้นถังตัวนี้ มันก็ต้องเป่านะคะ แกะออก ออกเป่าเบิดค่ะ คือถ้ามันตกค้างอยู่อย่างนี้นะคะ ก็คือต้องเอาออกเนาะ คือเป่าใช้เวลา 2 ชั่วโมงกว่าค่ะ คือเป่าอย่างนี้แหละนะคะ ใส่ถังลมเป่านะคะ ถ้าตัวใดมันบ่ชัดเจน บ่อันนี้แน่ เฮาก็ใส่น้ำฉีดอีกรอบหนึ่งนะคะ พี่น้อง ก็คือล้างให้หมดจดเลยค่ะ เพื่อให้ความมั่นใจว่ามันจะปนน้อยที่สุดนั่นนะคะ เพื่อว่าให้ ถ้ามันจะอันนี้คืออย่าให้เล็ดลอดไปนะคะ แต่ถ้ามันบ่เล็ดทั้งหมด ก็พยายามให้มันเล็ดลอดให้มันไปน้อยที่สุดนะคะ พี่น้องคะ นี่ค่ะ พี่น้อง นี่บุปผาพามาเบิ่งเนาะ การเป่าทำความสะอาดรถนะคะ ก่อนจะไปเกี่ยวสายพันธุ์อื่นๆ นะคะ นี่ละ ก็ต้องบอกพี่น้องไว้ว่าเฮายังเกี่ยวบ่ทันแล้วนะคะ วันนี้วันที่ 1 ค่ะ วันที่ 1 ธันวาเนาะ นี่เฮาจะเริ่มเกี่ยวนานนะคะ เกี่ยวนาน 59 เบอร์ 18 นะคะ ซึ่งบุปผาเองก็ยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดคลิปนานเลยนะคะ ก็สิพามาเบิ่งว่าการเป่ารถ ทำความสะอาดรถนะคะ เพื่อบ่ให้เมล็ดพันธุ์ที่เฮาเกี่ยวไปแล้วตกค้างนะคะ นี่ค่ะ เป่าออกอย่างดีเลยค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเป่าออกนะคะ คลิปนี้ก็พามาเบิ่งส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องค่ะ คือว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นบริบทของเรา กลุ่มของเรา มีรถเกี่ยวคันเดียว แต่ว่าเฮาเกี่ยวแล้ว เฮาก็ต้องมาทำความสะอาด ก่อนสิไปเกี่ยวสายพันธุ์อื่นเนาะค่ะ ทำความเข้าใจกันนะคะ ก็อยากให้มันผลน้อยที่สุดนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องที่เอาเมล็ดพันธุ์ไปจากเฮาเนาะค่ะ เอาลากันไปก่อนค่ะ คลิปนี้ สวัสดีค่ะ